สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าแฟลช auto กับเปิดแฟลชมันต่างกันยังไงอ้าวอันนี้เราอยู่ใน Moto G ยี่สิบ นะจ๊ะอ้าวแล้วมันเปิดแฟลชยังไงในเครื่องนี้ ไปดูเปิดแฟลชในเครื่องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยอธิบายไปเราไปดูในกล้องอ่าเมื่อเข้ามาในกล้องแล้วเนี่ย เปิดแฟลชของเครื่องนี้เนี่ย มันก็จะอยู่ที่มุมซ้ายด้านบนตรงนี้ อ่า มันจะเป็นรูป เอ่อเขาเรียกอะไรนะ สายฟ้าฟาดใช่ไหมสายฟ้าฟาด นั่นแหละ อันนี้เวลาเรากดลงไป อ่า เราก็จะเห็นคำว่าปิดแฟลช แฟลช auto แล้วก็เปิดแฟลช อ่า อันเนี้ยก็เลือกสามารถเลือกเอาได้เลย คุณจะเปิดแฟลชในลักษณะไหน อ่า มาคำถามก็คือแฟลช auto กับเปิดแฟลชมันต่างกันยังไง อ่า ในฐานะในสถานการณ์ถ้าเป็นแฟลช auto เอาแฟลช auto ก่อน เอาแบบแฟลช auto ถ้าเรากดเป็นแฟลช auto ขึ้นมาอ่ะเช่นนี้เป็นสีเหลืองอย่างนี้นี่จึ๊กเนี่ยนะ อ่าแล้วมันเป็นแฟลช auto แบบนี้ อ่านะ อันนี้เนี่ยเครื่องมันก็จะมีเซ็นเซอร์ในโทรศัพท์เรามันจะมีเซ็นเซอร์มันจะจับแสง อ่า แสงเนี่ยถ้าเกิดมันสว่างมากๆ แฟลชมันก็จะไม่เปิด ถ้าแสงน้อยๆ จนมีความเขามีเซ็นเซอร์มันบอกว่าแสงขนาดนี้ไม่พอในการถ่ายภาพ มันก็จะเปิดแฟลชขึ้นมา อ่า นะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าแฟลช auto แต่ถ้าเราเลือกไปที่คำว่าเปิดแฟลช เปิดแฟลชก็คือไม่ฟังอีลาค่าอีลมอ่ะ คือสีมันจะมีแสงมากแสงน้อยยังไงไม่รู้เปิดอย่างเดียวเลย เปิด <laughs> ถ่าย จนบางทีคนที่ถูกถ่ายภาพ โอ้โหบอกแสงจ้าขนาดนี้พี่ยังเปิดแฟลชอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้แบบที่แบบไม่รู้อะเปิดอย่างเดียวเลย อ่าแล้วอันนี้มันแล้วแต่คุณชอบเลย อ่ามันก็มีมันก็มีเงื่อนไขเหมือนกันนะ แล้วแล้วถ้าอย่างนั้นมันจะมีเปิดแฟลชไปทำไม เออแล้วจะมีเปิดแฟลชไปทำไม เพราะว่ามันมันไม่เลือกมันไม่เลือกแสงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าเขาเปิดเอาเขามีเอาไว้ให้คุณเลือกในสถานการณ์ที่บางทีเราเปิดแบบแฟลช auto อ่านะแล้วแสงมันอยู่แบบคาบลูกคาบดอกอ่ะพี่เคยเห็นไหม <laughs> คือคือมันจะมืดมันก็ไม่มืดนะแต่มันจะสว่างมันก็ไม่สว่างนะเราเราอยากให้มันมีแสงแฟลชอ่ะเออแต่ว่าพอเปิด auto แฟลชมันไม่เปิดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะในสถานการณ์แสงแบบนี้เออเขาคุณก็คุณก็มาเปิดแฟลชเอามันก็จะเปิดไงเออเอาไว้พี่เลือกมันก็เอาไว้พี่เลือกเพราะว่าบางทีมันก็ไว้ใจไม่ได้หรอกเอาไปให้แบบเออแฟลชออถึงจะแบบแฟลช auto ก็เถอะมันก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนเหมือนเหมือนอะไรเหมือนเหมือนแสงสว่างของหน้าจอพี่เคยไหมเวลาเราเปิดโทรศัพท์ใช้ขึ้นมาใหม่ๆอ่ะ แสงหน้าจอเนี่ยมันมักจะปรับไว้เป็น auto อ่าเซนเซอร์เนี่ยมันจะจับว่าเราอยู่ในสถานที่ที่มีแสงมากหรือแสงน้อยอ่าถ้าอยู่ในสถานการณ์แสงน้อยมันก็จะลดความสว่างหน้าจอลงอยู่ในสถานการณ์หน้าจอหน้าจอที่คุณสัมผัสแล้วมันมีแสงมากอ่าเขาก็จะเพิ่มความสว่างของหน้าจอขึ้นมาอ่าอันนี้เนี่ยเพราะว่าบางทีเราอยู่ในในที่กลางแจ้งมากๆถ้าแสงสว่างของหน้าจอมันไม่มากพอมันจะทำให้เราไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอะไรบนหน้าจอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแต่ว่าอ่าแต่ว่าสถานการณ์แบบเนี้ยคุณเคยเห็นไหมเซ็นเซอร์มันจับแล้ว บางทีเราโพลเพลโพลเพลอ่ะพี่ <laughs> แล้วหน้าจอมันก็จะเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างคือมันงงอ่ะตกลงตอนนี้มันมืดหรือสว่างเออเซนเซอร์มันจะอย่างนั้นอ่ะเออเซนเซอร์มันจับแล้วมันจะงงอย่างนั้นอ่ะเออ เช่นเดียวกันในสถานการณ์เปิดแฟลช เออเซนเซอร์มันจับแล้วบางที เรารู้สึกมันไม่ใช่มันต้องเปิดแฟลชซี่อะไรเงี้ยหรือไม่ใช่มันต้องปิดแฟลชซี่อ่าสถานการณ์เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีให้คุณเลือกสามอย่างนะแบบปิดแฟลชแฟลช auto แล้วก็เปิดแฟลชให้คุณเลือกใช้งานเอาตามใจชอบอันนี้มันก็นั่นแหละมันต่างกันตรงนี้แหละพี่นะขึ้นกับพี่ใช้เลยพี่ก็ไปกดใช้เอาก็แล้วกัน ชอบยังไงก็กดอย่างนั้นซึ่งปกติ ก็มักจะปิดแฟลชไม่ค่อยเปิดแฟลชหรอก <laughs> ปิดไม่ตลอด มันมันยกเว้นมันมืดจริงๆอะนะถึงจะเปิดว่าอ่าแต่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 ในบางสถานการณ์นะถ้าคุณถ่ายแสงน้อยๆมากๆเนี่ย ภาพเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยคมชัดน้อยมันจะเยอะเวลาเราขยายขึ้นมาภาพมันจะแตกเยอะนะเออไปไปไปลองถ่ายดูไป เอาง่ายๆพี่ไปลองถ่ายดูไหมเออเพื่อจะรู้ว่าเออภาพแสงน้อยกับแสงมากมันต่างกันยังไงแต่บางทีก็ก็ยังว่านะเวลาเปิดแฟลชแล้วถ่ายแล้ว มันไม่สวยเลยมันไม่สวยเลย ภาพภาพมันดูไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าพี่ต้องปรับเอานะไปไปเล่นเอาละกันอันนี้ก็แนะนำได้แค่นี้แหละว่าทำถามมาแค่นี้ <laughs> ถามว่ามันต่างกันยังไงก็ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ